กว่าจะมาเป็นถุง เมจิกโกรธ พวกเขาต้องใช้เวลาในการทดลองและเก็บข้อมูลอย่างละเอียดมาเป็นระยะเวลาหลายปี
เมจิกโกรธเราทำมาหกปีแล้วฮะ หกปีแล้ว แต่ทุเรียนเราเพิ่งมาทำมาสามปี
ก่อนที่เราจะมาทำงานวิจัยตรงนี้เนี่ยจริงๆส่วนตัวเนี่ยเคยมาทำงานวิจัยในส่วนของโครงการวิจัยอื่นก็คือการจัดการน้ำแล้วก็ธาตุอาหารสำหรับสวนทุเรียนนะคะ
ทางทางเราจริงๆอ่ะเราทำงานร่วมกับทางอาจารย์ลำแพนที่ลาดกระบัง คณะเทคโนโลยีการเกษตรลาดกระบัง อาจารย์เขาก็เป็นเจ้าของสวนด้วย แล้วเขาก็อยู่ในวงการทุเรียนด้วย
ส่วนตัวเองเนี่ยเคยทำงานวิจัยในเรื่องของการห่อผลมะม่วง นะคะกับทางดรณัฐภพมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเราก็พบว่าการใช้ถุงห่อที่ที่พัฒนาขึ้นมาอย่างอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือถุงนอนวูเว่น
ปีแรกๆเนี่ยเราทดลองหลายๆสีเลยของทุเรียน ลองแบบห้าสี ม่วงอ่าม่วงขาวส้มแดงอะไรเงี้ยดำหลังๆมาเราก็รู้จากปีแรกเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือห่อแล้ว กันกันหนอนกันแมลงได้แน่นอนไม่มีปัญหาใช่ศัตรูพืชไม่ลงคือหลังจากห่อเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องฉีดยาที่ผล
การเก็บข้อมูลในการห่อทุเรียนนั้นเริ่มตั้งแต่ทุเรียนมีอายุ หกสิบ วัน
ทุเรียนเลิกเลิกสลัดลูกเมื่อไหร่ห่อได้เลย แต่ถ้าในกรณีบางกรณีอย่างเช่นที่ใต้ที่ผมเจอมานราธิวาสอย่างเงี้ย เขามีการระบาดของหนอนค่อนข้างเร็ว บางทีเราอาจจะต้องเร็วขึ้นนิดนึงอาจจะเป็นสี่สิบห้าวันเป็นต้นไปเริ่มเริ่มห่อ เพื่อป้องกันในเรื่องของหนอนเจาะเพราะว่าบางทีหนอนมาเร็วมาก แล้วแล้วแต่สถานที่แล้วแต่สภาพอากาศ
พวกเขาเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทั้งระดับอุณหภูมิในถุงและนอกถุง การวัดขนาดและตัดตัวอย่างระหว่างการทดลอง เพื่อเปรียบเทียบว่าการห่อด้วยถุงห่อชนิดนี้ แตกต่างกันอย่างไรกับการห่อและไม่ห่อ หรือการห่อแบบอื่น
เก็บข้อมูลอะไรบ้างงานวิจัยในครั้งนี้ก็จะมีส่วนที่เป็น Data Logger เราก็จะใส่ไว้ภายในถุงนะทั้งตอนนี้เราทดสอบมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันเปรียบเทียบกับชุดที่ไม่ได้ห่อหรือห่อด้วยถุงตาข่ายสีฟ้าเปรียบเทียบกัน เราก็จะเก็บข้อมูลความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะตลอดช่วงของการห่อนะตั้งแต่อายุ หกสิบ วันนะจนกระทั่งวันนี้วันที่เก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสามวันนะคะ ทีนี้ อย่างอื่นที่เราวัดเราก็จะในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าทุเรียนแน่นอนว่าในแต่ละลูกเขาก็จะมีขนาดเริ่มต้นของการพัฒนาต่างกันเนาะแต่ว่าในระหว่างนั้นเราก็จะเก็บข้อมูลต่อเนื่องว่าผลมันมีการขยายขนาดนะคะในเรื่องทั้งทางด้านข้างแล้วก็ทางด้านความยาวแล้วก็ขนาดของขั้วผลมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะทีนี้ในส่วนของภายในเนี่ยเราก็จะมีการเก็บข้อมูลในเรื่องของสีเนื้อ ใช่ไหมฮะในเรื่องของความแน่นเนื้อในเรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งหรือชาวสวนอาจจะ รู้เป็นที่รู้จักว่ามันก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งที่เขาวัดว่ามันจะต้อง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับหมอนทองถึงจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำ
จากการทดลองในครั้งนี้ ผลที่ได้คือทุเรียนที่มีคุณภาพดี ไม่มีโรคหรือแมลงเข้าทำลายให้เกิดความเสียหาย ผิวทุเรียนสวยงาม หนามเล็กลง เปลือกบางลงกว่าเดิม เมื่อเทียบกับทุเรียนที่ไม่ได้ห่อด้วยถุงนอนวูฟเวนหรือเมจิกโกรธ ผลการทดลองนี้จะสำเร็จเป็นไปตามความคาดหมายหรือไม่นั้น เราคงต้องวัดจากผู้ใช้จริงควบคู่กับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มี
เทรนด์ของลูกค้าในปัจจุบันก็คือในเรื่องการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยใช่ไหมคะ เราไม่ใช่เป็นสวนออร์แกนิก เราไม่ใช่สวนปลอดสารนะคะ แต่เราเป็นสวนที่ปฏิบัติตามระเบียบของ จี เอ พี ระบบ แกป นะคะ แล้วเราก็เอาในเรื่องของการห่อเนี่ยคือเข้าเข้าเข้ามาเป็นส่วนช่วยในเรื่องของการลดลดสารเคมี ลดใช้สารเคมี มันตอบโจทย์สำหรับสินค้าที่ผู้บริโภคเขาต้องการ
ปริมาณเนื้อที่เยอะขึ้นเนี่ยมันจะไปทำให้ ราคาของทุเรียนถ้าเกิดคุณสามารถอัปเกรดคุณได้ ทุเรียนปกติอาจจะโลร้อยร้อยยี่สิบคุณอาจจะอัปเกรดเป็นร้อยสี่สิบถึงร้อยหกสิบเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียม เพราะไม่มันไม่ใช่ว่าเนื้ออย่างเดียวเนาะผิวด้วยผิวมันจะสวยมันจะใส ทุเรียนที่ห่อตัวนี้ครับ
นอกจากเราจะได้คุณภาพทุเรียนที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว สิ่งที่ได้รับมากกว่านั้นคือ เกษตรกรชาวสวนมีรายได้ที่มากขึ้น และต้นทุนที่ต่ำลง รวมถึงความปลอดภัยจากสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงที่ไม่ต้องใช้เหมือนเดิมอีกด้วย และเราในฐานะผู้บริโภคก็จะได้กินทุเรียนที่อร่อย ปลอดภัย ความร่วมมือระหว่างนักวิจัยที่รวมเอาเทคโนโลยีและศาสตร์ทางด้านเกษตร รวมถึงความรู้ความชำนาญของชาวสวนเข้าด้วยกัน ผลที่ได้ก็คือนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ผลผลิตพัฒนาและยั่งยืน
การนำเทคโนโลยีมาใช้กับเกษตรกร ทุกเทคโนโลยีมีข้อดีข้อเสีย เราก็ต้องดูว่าเทคโนโลยีมันเหมาะสมกับสถานการณ์แบบไหน สภาพพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ในวันนี้ที่เราได้พูดคุยกันก็คือการนำเทคโนโลยีการพัฒนาถุงห่อ Non-woven ซึ่งมีการคัดเลือกช่วงแสงที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของผลทุเรียนเนี่ยมาใช้
คือมันลดต้นทุนได้ได้เห็นเห็นชัดเจน มีความปลอดภัยในเรื่องของของของการใช้สารเคมี เพราะตัวเกษตรกรเนี่ยอยู่กับสารเคมีโดยตรงอยู่แล้วนะคะ
นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าการที่เราสามารถบูรณาการการใช้เทคโนโลยีเข้าด้วยกันก็จะแก้ปัญหาในการผลิตในภาคต่างๆได้
ทาง เอ็ม เทค ก็จะเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนในเรื่องของการปลูกพืช ทั้งในรูปของโรงเรือน รูปของปลูกพืชในปลูกพืชกลางแจ้ง การใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อการปลูกพืช
ยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องคำนึงถึงก็คือสิ่งที่เราจะต้องเอามาช่วยในเรื่องการลดต้นทุน สิ่งที่จะช่วยในเรื่องการลดต้นทุนได้ก็คือการนำเทคโนโลยีนะคะต่างๆเข้ามาช่วยในเรื่องการบริหารจัดการ
คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ และ และเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับอาชีพ การทำสวนของเราต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
การรักษาความเป็นผู้นำในด้านการผลิตผลไม้ส่งออกสู่ตลาดโลกนั่นคือการไม่หยุดที่จะพัฒนาหรือค้นคว้าเพื่อทำให้ผลผลิตมีคุณภาพที่ดีรวมถึงการทำให้สภาพแวดล้อมสะอาดและลดการใช้สารเคมีเพื่อคุณภาพชีวิตและความปลอดภัย วันนี้ราชาแห่งผลไม้มีผู้ช่วยที่เปรียบเหมือนทหารเอกที่ชื่อว่าเมจิกโกรธ เพื่อทำให้เหล่าราชาได้เจิดจรัสประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ให้ผลไม้ไทยไปไกลในสากล